ด้านหน้า รถของสภ.เพนะคะ อ่ะฟังหน่อยนะยกยกยกกล้อง
ออกมาให้เอาโฟมมาเพิ่มด้วย
ใช้โฟม ยังไม่ดับนะยังไม่ดับ
มาที่แรกก็ถังถังดับเพลิงเน็ตไม่ฉีดไม่ทันเลย ไม่ช่วยไม่ได้มันร้อยไง
น้ำทั้งโฟม แจ้งกันคนละทีนะ ยังไม่ได้เข้าไปถึงศพเลย
ศพอยู่ไหนอยู่ในอ่ะ
เออเข้าไปแล้วแต่ว่ารอร้อยเวรอันนี้ร้อยเวรเข้าไปแล้ว ไม่มีใครไปที่ร้อยที่เหตุเลยอ่ะ พอไหมอะน้ำอ่ะ
ครับ
ยังไม่สงบนะคะรถน้ำน่าจะไม่พอแรงน้ำน่าจะไม่พอ พอดีรถน้ำเป็นคันเล็กมา เจ้าหน้าที่กำลังทำงานอยู่นะคะ รถไถยังอยู่เปล่า ยังไม่สงบนะคะยังเอาไม่อยู่
หามุมถ่ายไม่ได้เลยครับ
ฮะ
หามุมถ่ายไม่ได้เลยครับ
ฮะมันเดินไปทางนู้นนะไปทางลงติ่งอะค่ะ เดินเข้าป่าไป อ๋อรถน้ำหนองบัว กำลังเข้าพื้นที่นะคะ ใช่หนองบัวเปล่าไม่ใช่รถน้ำ มี อ๋อไม่ใช่รถน้ำรถชาวบ้าน ไม่ใช่ไม่นี่อ่ะมันอันตรายกับชีวิต
โอ้นักดับเพลิงมาแต่งชุด
โอ้
แก๊สยังระเบิดไม่หมดเลยมั้ง
นั่นแหละสิมันเสียงระเบิดไปถังเดียวอ่ะ
แล้ว นักโทษที่อยู่ในรถออกทันไหม
ออกทันมาสามเจ็บสามคน
ไม่อะไรอะไรอ่ะ
ไอ้เจี๊ยบถ้าแกยืนอยู่เฉยๆไม่ได้ทำอะไรไปโบกรถ เคลียร์รถ ฮะ เคลียร์รถเคลียร์รถอย่าให้เข้ามาใกล้
มันไม่ไฟเลี้ยวไงผมก็คอยออกมาแล้วแล้วก็นี่มาแรงมาแรงไม่ใช่ว่านั่น
ไม่ใช่ คือคือคือว่า ผมจะเร็วยังไงผมเปิดไซเรนไฟหน้าแล้วผมอยู่ทางซ้ายหลัก
ก็เข้าใจอยู่แต่ว่าเออก็เข้าใจอยู่
ไม่ได้เข้าใจอยู่ต้องเข้าใจสิ
แต่ว่าอีกคันรถเก๋งน่ะมันมันเลี้ยวไป
ใช่ไหม
พี่เราต้องแบ่งกำลังนะสามศูนย์ไปที่เกิดเหตุอ่ะ
แล้วเมื่อกี้ไฟเลี้ยวมันเลี้ยวกลับไปแล้วผมเลยจะรอออกมาไงมาที่คันที่มาแรงน่ะมันไม่ใช่
ใครจะอยู่ใครจะไป
ไปนู่นแล้วเหรอ
เออ
ไม่ใช่เบรกมันก็ดูรอยเบรกดินู่น
มันดิดผมบอกเข้ามาทางตรงอยู่
ก็ดูรอยเบรกดิ
เข้าใจอยู่ครับแต่ว่ามัน
นายนายออกมากระทันหันแล้วจะเบรกยังไงล่ะ
เคลียร์ทางให้รถน้ำเลย เคลียร์ทางให้รถน้ำเลย
ก็ไม่
สายสายที่ผ่าน
ยังไม่ถึงเลยถึงแล้วค่ะแต่ว่าพอดีมีเหตุตรงนี้ก่อน
พุทธแลที่ไปหลังเรือนจำนะครับ โอเคครับครับผมครับผม
เคลียร์ทางให้รถน้ำด้วย สิบล้อไหม้เกือบหมดคันแล้วนะคะ
ฮัลโหล
ฮะ
ดีแล้วเราเข้าครับ
ร้อยจะเอา
อ่าอ่าเดี๋ยวส่งให้ เฮ้ยอย่าไป
อย่าใกล้อย่าใกล้อย่าใกล้
รถติดแก๊ส
รถมันติดแก๊สอันตราย ถ่ายไว้ให้ผมนิดนึงนะ
ค่ะ
ของเรารอพี่รออยู่นี่ก่อนเดี๋ยวผมไปดูเหตุที่เสียชีวิตตรงนี้แป๊บ
ผู้กองเข้าสองศูนย์เลยครับ ครับขอบคุณครับกองครับ
เก้าสามศูนย์
เดี๋ยวนะ
มันนานแล้วแล้วฮะนะฮะ ไปต้องขี่รถไปเลยเนี่ย
ไปหลัง เอากับพี่ ถึงรถตำรวจแล้ว ถึงถึงต้องมา